พระพุทธเจ้ารับสั่งว่าให้ประดิษฐานพุทธบริษัทก็คือประดิษฐานพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพราะพระพุทธเจ้าเข้าใจชัดเจนว่าการที่พระศาสนาจะดำรงต่อไปเนี่ยจะต้องมีทั้งคนบวช ผู้หญิงผู้ชาย คนไม่บวชผู้หญิงผู้ชายเพราะคนที่ไม่บวชเนี่ยจะเป็นฐานกำลังที่จะดูแลพระที่บวชพระที่บวชเนี่ยค่ะจะเป็นจำนวนน้อยไม่ว่าจะเป็นภิกษุณีหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุจำนวนน้อยแต่จะเป็นผู้ที่มีเวลาศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อนำมาสั่งสอนอบรมให้กับประชาชนส่วนใหญ่ ผู้หญิงสามารถจะบวชได้เพราะผู้หญิงสามารถจะบรรลุธรรมได้ เป้าหมายของการบวชคือการสืบทอดพระศาสนาตามเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าที่ให้ผู้หญิงบวช การบวชไม่ได้เป็นการยืนยันว่า จะบรรลุธรรม แต่การบวชเนี่ยนะคะเป็นหนทางชีวิตที่จะทำให้สังคมเห็นว่าอ๋อมีครูบาอาจารย์ทางผู้หญิงที่เขาจะสามารถที่จะมากราบกับตักได้อันนี้แสดงให้ปรากฏนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้หญิงเราที่ออกบวชแล้วเนี่ยจะเป็นหลักใจให้ผู้หญิงซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศไทย
ถ้าเรามีวัดของผู้หญิง เด็กและผู้หญิงเนี่ยเราคงไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะถูกกระทำหรือจะถูกกล่าวหาหรือจะถูกวิพากษ์ว่าเข้ามาทำอะไรที่วัดบ่อยๆเพราะถ้าเป็นวัดระวัดของผู้หญิงวัดที่มีกิจในการปฏิบัติเนี่ย ผู้หญิงและเด็กสามารถมากินมานอนมาใช้ชีวิตเรียนรู้ธรรมะจากความจริงเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ปลอดภัยของผู้หญิงและเด็กก็คือวัดนั่นเอง
สีดาเหรอคะเอ่อเราเราเป็นอารามเนาะเป็นที่ปฏิบัติของทั้ง ภิกษุณีสามเณรีสิกขมนาแล้วก็ผู้หญิงที่สนใจในการที่จะปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรมวินัยตามพระไตรปิฎก ตีสี่ครึ่งก็ ทำวัดพร้อมกันทำวัดพร้อมกัน ทำไมต้องทำวัดพร้อมกันจะได้รู้ว่าตื่น <laughs> นะ ก็ ถ้าสมมุติใครไม่มาเราก็จะได้รู้ว่าเขาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่าใช่ไหมคะตีห้าครึ่งก็เตรียมตัวไปบิณฑบาตสามสายนะคะ
แต่ก่อนท่านก็มาเฉพาะจันทร์ถึงพฤหัส เข้าพรรษาก็จะมาทุกวัน
ช่วงแรกก็มีคนต่อต้านค่ะแม้แต่ไปบิณฑบาตเขาก็บอกว่า เอ้าทำไมมาใส่ชุดเลียนแบบพระไปขอพระหรือยังไปขอภิกษุหรือยังอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า อ๋อพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตค่ะโยม
เจริญพรอย่างที่โยมถามนั่นแหละว่า เอ่อก็ก็ยังไม่ยอมรับท่านอาจจะไม่เปิดใจกว้างอ้าวมาบวชยังไงล่ะเป็นผู้หญิงมาบวชแล้วก็ทำความลำบากแล้วก็ทำความเสื่อมเสียไปคิดอย่างนั้นไม่ใช่ ท่านไม่เปิดใจกว้างไงนะทำไมผู้หญิงล่ะอย่าลืมว่ามาวัดนี่ที่เขามารักษาอุโบสถศีลเนี่ยวัดวัดหนึ่งมีผู้ชายแค่สามสี่คนนะนอกเหนือจากนั้นเป็นผู้หญิงหมดนะ ศาสนาพุทธอย่าลืมว่าท่านไม่ได้กำหนดนะใครอยากจะประพฤติปฏิบัติใครอยากจะเห็นเราก็ประพฤติปฏิบัติธรรมะ จะเป็นหญิงก็ได้จะเป็นชายก็ได้จะเป็นเด็กจะเป็นเยาวชนแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่จะมีความตั้งจิตตั้งใจเพราะฉะนั้นหลวงพ่อว่ายังไงยังไงพุทธศาสนานี่ก็ยัง ยังสามารถที่จะเผยแผ่ไปได้ทั่วโลกไม่ใช่ Buddhism of Thailand เป็น Buddhism of the world แล้วเดี๋ยวนี้มันทั่วโลกแล้วผู้หญิงกับผู้หญิงพูดกันก็อาจจะ หลวงพ่อก็ว่ามัน มันก็เผยแผ่พุทธศาสนา สำหรับตัวหลวงพ่อหลวงพ่อว่าก็เป็นการเผยแผ่ได้ดีที่สุด
ทนาสี เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ก็สบายใจค่ะ ก็ท่านก็ปฏิบัติเป็นที่น่าชื่นชม ใครจะว่าผู้หญิงเป็นพระ ไม่ค่อยนั่นแต่สำหรับแม่ แม่บอกไม่มีปัญหาขอให้เราได้ทำบุญ แล้วดูจากพฤติพฤติกรรมของท่านก็น่าเลื่อมใสค่ะ
บางคนบอกว่าถ้าเป็นชุดขาวจะกราบ ถ้าสีนี้ไม่กราบ บางคนนะ ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้บวชให้ใครกราบ เราต้องมีศีลให้บริสุทธิ์ ต้องตั้งใจปฏิบัติ นะอย่าให้เละเทะอย่าให้มันคือคือต้องเป็นเราต้องมั่นมั่นในการข้อปฏิบัติของจริงๆ ให้เขาเห็น ดูให้เราได้ให้เขาเห็นว่าเราอยู่ได้ ปัดให้เขาเห็นว่าเราทำได้นะ เพราะการบรรลุธรรมเหมือนที่ที่ที่ทุกคนเห็นว่าหญิงชายบรรลุธรรมเหมือนกันหมดถ้าคุณตั้งใจทำแต่ก็เสื่อมเหมือนกันหมดถ้าคุณไม่ทำปฏิบัติธรรม แค่นี้เอง อย่างโรงเรียนนี่คืออาหม่อมก็เป็นคนสอน สอนธรรมะสอนอะไรก็สอนภาษาอังกฤษด้วยให้เด็กมันเปลี่ยนแปลง เยียวยาเด็กมันเปลี่ยนแปลง นะครับมาขอนิมนต์ว่าไปไปสอน ให้ผมได้ไหมครับ ครูมาสอนครูมาขอนิมนต์ให้ไปช่วยโดยไม่มีเงินเดือน จิตอาสา แล้วก็มันก็เออได้เข้าไป หม่อมก็ไปขั้นโรงเรียนไปช่วยกัน
ก็เห็นว่าหลวงแม่ ซึ่งเป็นแม่หม่อมมีความสามารถด้านภาษา หลวงแม่ก็ไปทางโรงเรียนก็ประสานท่านหลวงแม่ขอความอนุเคราะห์ พอดีหลวงแม่เข้ามาหลวงแม่ก็ด้วยความสงสารเด็กนะครับอยากให้เด็กได้มี พื้นฐานภาษาอังกฤษก็คือด้วยบริบทของคุณครูนะครับไม่มีเอกภาษาอังกฤษโดยตรง ก็หลวงแม่ก็มาสอนสอนตั้งแต่ ปีนี้เป็นปีที่สามทุกวันนี้เด็กสามารถพูดภาษาอังกฤษได้พื้นฐานก็คือแน่นพอสมควร
Go up on the roof.
ท่านสอนด้วยความจริงใจนะ อยากให้เด็กได้อยากให้คุณครูปฏิบัติตาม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 กันไปแล้วก็อยากให้ชุมชนบ้านวัดโรงเรียนอยู่ร่วมกัน ตลอดไปครับ ถ้าสำหรับความเห็นนะครับส่วนตัวลึกๆก็บอกนับถือ นะครับในการปฏิบัติ ปฏิบัติจริงแล้วก็เป็นรูปธรรมเห็นได้บอกว่าเป็นแบบอย่างในการที่จะ ทำนุบำรุงศาสนาต่อไปอันนี้ชื่นชื่นชมเลยครับ
ตรงนี้สำคัญมากการเกื้อกูลสังคมถ้าเรามีโอกาสนะเพื่อให้เขาได้เห็นก่อนอันดับแรกเห็นเราก่อน ในการเผยแผ่ภิกษุณีให้เขาเห็นผ้าเห็นเห็นผ้าเหลือง เนาะให้เขาเห็นผ้าเหลืองว่าโอ้อ๋อมีด้วยเหรออย่างเงี้ยผู้หญิงบวชพระมีด้วยเหรออันดับแรกก่อนอันดับแรกคือเราไปเกื้อกูลเขาช่วยเหลือเขา อย่างให้ทุนการศึกษาเงี้ยเมื่อเขามีจัดงานเราก็ไปให้ทุนการศึกษาตัวไหนรู้ว่าเราจะให้ได้ช่วยได้ตามกำลังเราไม่ใช่ว่าให้ให้จนเกินเราเดือดร้อนนะบางทีก็ขอมา ขอทุนเรามาขอนู่นขอนี่เอามาก็ให้ ตามกำลังเราเนี่ยไม่ใช่มากมาย
การที่ผู้หญิงออกบวชในสถานะภิกษุณี สามารถที่จะเผยแผ่ศาสนาไปพร้อมกับกระบวนการเรียนรู้ถ้าเข้าใจชัดเจนและแจ่มแจ้ง ที่แม่ติ๋วใช้คำว่าแจ่มแจ้งคือเรียนรู้ที่ไม่ใช่จากตำราอย่างเดียวไม่ใช่จากพระไตรปิฎกอย่างเดียวเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงแล้วก็โผล่ขึ้นมาในบางเรื่องราวเนี่ยพบว่าตรงนั้นน่ะ เราสามารถเอามาเป็นองค์ความรู้แล้วก็เผยแผ่ออกไปได้ ที่โฮมฮักเนี่ยแม่ติ๋วอยากจะบอกว่าเราใช้ศาสนากันทุกวัน พระผู้หญิงสามารถ เป็นแม่ของเด็กได้ ทำหน้าที่เป็นทั้งแม่และเป็นทั้งพระได้ในเวลาเดียวกันเพราะเราอย่าลืมว่าสังคมทุกวันนี้ เด็กขาดความรักจากครอบครัวไม่น้อยเลยเด็กอยู่กับจอก็ไม่น้อยเลยถามว่าเด็กที่อยู่กับจอขาดรักไหมใช่ เขาไม่อบอุ่นเขาก็เลยไปเชื่อคนที่อยู่ในจอนั้นไปเชื่อคนที่พูดหวานๆในจอนั้นเพราะฉะนั้นเราพบว่า เด็กมีปัญหามากขึ้น เพราะชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันมีความเป็นมาที่แตกต่างกัน พอมันมีบาดแผลในใจเรื่องคนไม่รักหรือถูกทิ้งหรือพ่อตายจากแม่ตายจากเนี่ยสิ่งสำคัญที่เด็กๆเรียนรู้จากแม่ติ๋วเรื่องศาสนาจริงๆคือ เขาเห็นแม่ติ๋วมีความสุขขึ้น คือให้มันเป็นเรื่องสบายๆเพราะฉะนั้นทางสายกลางของแม่ติ๋วเนี่ยไม่ใช่ทางสายกลางเพราะท่องจำ แต่เป็นทางสายกลางที่เรารู้ว่าเราจะต้องไม่ตึงกับเด็กเกินไปแต่ก็ไม่ได้หมายถึงหย่อนยานและตามใจแต่เราจะอยู่ด้วยกันเราจะดูแลกันเราจะกอดกันตรงนี้นะเราจะ นอนคุยกันเล่านิทานให้กันฟังจนกว่าจะจากกัน แต่ตายแล้วคือจบนะ ความรักจริงๆไม่ได้ตามใจเพื่อให้เขารักเราการตามใจเพราะให้สังเกตนะคะถามใจตัวเองเลยเราให้เพราะอยากให้เขารัก แต่ถ้าความรักที่ไม่ต้องรักแม่ก็ได้แต่ขอให้หนูมีความสุข อันนี้จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ อะไรจะเกิดให้มันเกิดเลยลูกเอ๋ย แม่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเจ้า แต่ขอให้เจ้ารู้ว่าสิ่งที่เจ้าทำเจ้าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าทำนะ แค่นั้นเอง เป็นการสอนที่ ไม่ได้มีในตำราแต่จากการปฏิบัติจริงที่สามารถเทียบได้จากคำสอนของพระพุทธองค์เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็น wording ที่ท่องจำ การบวชเป็นทางเดินทางเดินหนึ่งเลยนะเป็นทางเลือกหนึ่งของผู้หญิงที่มีสิทธิ์จะเดินมีสิทธิ์ที่จะเลือก เดินไปในเส้นทางนั้น
ถามว่าอยากจะให้ทาง ทางไหนก็แล้วแต่นะเขายอมรับหรือเปล่านะ ก็ไม่ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าบวชเพื่ออะไร บวชเพื่อ เอ่อเพื่อขัดเกลาตัวเอง เพื่อปรับปรุงตัวเอง เพื่อปัดวัฏสงสาร ไม่ได้บวชเพื่อให้ใครมายอมรับ การบวชมันเป็นความสุข นะคะเป็นความสุขที่ ที่หาจากการเป็นฆราวาสไม่ได้
ตราบเท่าที่ภิกษุณีมีคุณภาพ ประชาชนยอมรับ สอนธรรมะได้ ท่านก็ไปของท่านได้ ไปของท่านได้ เหมือนกับวัดเราเนี่ยวัดเราอยู่มาแล้วหกสิบเจ็ดปีเราก็ยังอยู่ได้นะคะเช่นเดียวกันอารามแต่ละแห่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงห้าปีสิบปีนี้ท่านก็จะอยู่ของท่านได้ต่อไปถ้าท่านมั่นคงในวัดปฏิบัติของท่านถ้าท่านมั่นคงในธรรมะของพระพุทธเจ้ามั่นคงในการปฏิบัติตามพระวินัยหลวงแม่คิดว่าอยู่ได้